อันนี้เป็นซุปรวมเครื่องใน กับไส้กรอกเลือดแล้วก็แก้มหมู
อื้อหือ
อืมจากเล่นหิมะมา
อื้อหือ เขาก็สามารถที่จะปรุง
อืม
เป็นงานะจ๊ะ
งาบด
งา แล้วก็ พริกไทย แล้วก็เกลือ คือที่นี่มันจะเป็นแบบนี้หมดเลยเนาะ
อืม
เป็นเม็ดใหญ่ๆ
เกลือทะเล
แล้วเราก็จะเห็นใน ซีรีส์นะคะที่นางเอกเขาก็จะแบบ เอาเนี่ยเข้าไป เป็นไง
ฮะ
เหมือนนางเอกยัง
อัมมา
เหมือนนางเอกเกาหลียัง
<laughs> เหมือนอัมมา <laughs>
อ๋ออมมาแปลว่าแม่ อืม ฟิลอะไรไหม
อืม
ต้มเลือดหมูบ้านเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปไปทำ <laughs> ต้มเลือดหมูต้ม
แต่เขาน่าจะใส่เครื่องเทศอย่างอื่นนะ อืม เข้มข้น หอม เดี๋ยวนะ แวะป้อนข้าวลูกแป๊บ
อ้าวพระเอกเกาหลีแล้ว
นี่ อื้อหือ เราลองไส้กรอกเลือดดีกว่า อ๋อ พริก
พริกน้ำปลา พริกน้ำน้ำซีอิ๊ว
อืม ฟิลก็หอมอ่ะ
อืม
อืม ยิ่งทำให้ไส้กรอกแบบหอมมาก ไม่เหมือน ไม่ใช่ไม่ใช่หม่ำบ้านเราเลยอ่ะ
อืม
เพราะว่าเขามีเหมือนสมุนไพรอยู่ในนั้น
อืม
อืม อืม ดีนะเนี่ย กลับไปก็ต้ม คาตัง บวกเล้ง แล้วก็ให้ไข่สลังออกมา แต่ร้อนเนี่ย อืม ใช่ก่อนเลือดเราเราก็ลองเอาหม่ำใส่ดูนะ
อืม
น่าจะได้แหละ อืม แต่เด็ดซุป นี่ก็เดือดจ้ะ มาแล้วจ้า ไส้กรอกเลือดทุกคน และเครื่องในค่ะ เอากินจ้ะ แต่ซุปเผ็ดเขาเผ็ดนะ เป็นไงฮะ ไม่ใช่กิมจิเนาะ ไม่ใช่ซุปกิมจิเนาะ อืม
อืมไส้กรอกเลือด
อืม
รู้เลยว่าไส้หมู
ค่ะ เพราะ
มียังมีติ่งอยู่
อ๋อ
ไส้กรอกเลือดไม่คาวเลยเหรอ
ใช่ไม่คาวเลย เครื่องในก็ไม่คาวเลย
ดี
ดีเนาะ อร่อยไม่อร่อยก็ดูเอาเถิดทุกคน แต่เครื่องเคียงเขาก็อร่อยนะ
อืม อันนี้เหมือน กุ้งเคย ที่ใส่ในซุป
อืม เพิ่มความเค็ม นั่น เป็นไงบ้างคะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นไงคะ
อร่อยครับ อร่อยไม่อร่อยเติมข้าวนะฮะ
นี่คน กิมจิเท่าที่กินมาว่ากิมจิร้านนี้น่าจะอร่อยกว่านะ
อ่ะทีเดียวเหรอ
ป้าทำซุปยังไงเนาะ
ได้ได้
เอาดิ
นี่ครับโอเค
แล้ว
หมดนะครับ นี่ข้าวถ้วยที่สองเลยนะ ข้าวเขาอร่อยมากเนาะ
อืม
แบบว่านุ่ม เหนียว
อืม
อันนี้เป็นเหมือนอ่า เรียกอะไรนะไชโป๊
ไข่ปลาหวานอืม
เหมือนไชโป๊หวาน
ทำไมเลยอ่ะ
ข้าวเขาอร่อย
คาร์โบไฮเดรตเกินปริมาณ ไม่เป็นไรหรอกวันนี้เราใช้แรงเยอะ
ทำอะไรนะนั่งห่วงยาง หมด
ตานี้นะทุกคน อร่อยมาก อ๋อดีเลิศ